วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือการล้างช่องคลอด นะครับช่องคลอดปกติมีเชื้อแบคทีเรีย พวก กรัมลบอะไรพวกนี้ มีความเป็นกรด มีหลั่งน้ำเมือกมีความสมดุลดีอยู่แล้ว นะครับช่วยป้องกันการติดเชื้อและเอื้อประโยชน์ให้กับการผสมพันธุ์เหมาะกับสเปิร์มให้มีชีวิตอยู่สามารถเข้าไปผสมกับไข่ในท่อนำไข่ได้ เป็นสมดุลธรรมชาติปกติ ถ้าเราไปสวนล้างหรือใช้น้ำยาหลายๆชนิดที่มีขายในท้องตลาด หรือกรดน้ำส้มสายชูอะไรพวกนี้ไปสวนล้าง ทำให้เป็นกรดมากขึ้นเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ก่อให้เกิดผลเสียตามมามากมาย ดังต่อไปนี้ นะครับ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบง่ายขึ้นเชื้อปกติในช่องคลอดหายไปทำให้ภูมิต้านทานบริเวณนั้นลดลงติดเชื้อง่ายอาจจะมีติดเชื้อมีกลิ่นเหม็นตามมา มีตกขาวอะไรพวกนี้ อีกพวกคือมีโอกาสติดเชื้อแปปปิโลมาง่ายขึ้น หลังร่วมเพศอะไรพวกนี้ ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูก มากกว่าปกติ 2-3 เท่า นะครับ อีกพวกก็คือการสวนล้างบางครั้งฉีดแรงไปทำให้น้ำยาที่เราใส่เข้าไปลึกเข้าไปถึงโพรงมดลูกลามไปถึงท่อนำไข่ อาจจะเข้าไปในช่องท้องได้ เพราะว่า มีรูเปิดตรงท่อนำไข่ เข้าสู่ช่องท้องได้เลยเพราะฉะนั้นเชื้อโรค ก็เข้าสู่ ไปในช่องท้องทำให้เกิดการอักเสบในช่องท้องได้ทำให้ติดเชื้อในอุ้งเชิงกราน แล้วก็อาจจะติดเชื้อรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรพวกนี้ หรือว่าเป็นฝีหนองอะไรพวกนี้ ต้องรีบผ่าตัดด่วนเลยได้ นะครับอันตรายมาก บางครั้งเกิดการอักเสบที่ท่อนำไข่ได้ ทำให้ท่อนำไข่ตีบตัน หลังจากสเปิร์มผสมกับไข่ ได้ตัวอ่อนเดินทางมาในท่อนำไข่ไม่สามารถไปฝังตัวในโพรงมดลูกได้ ทำให้เกิดการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้ตรงท่อนำไข่อะไรพวกนี้ ทำให้ท่อนำไข่ฉีกขาดหลอดเลือดฉีกขาดเกิดเลือดออกในช่องท้องจำนวนมาก ทำให้ช็อกเสียชีวิตได้ อันนี้น่ากลัวมาก มีผู้หญิงสาวหลายคนต้องเสียชีวิตในแต่ละปีจากการตั้งครรภ์นอกมดลูกนี่แหละ แล้ววินิจฉัยไม่ได้ จนผู้ป่วยเสียชีวิต ในที่สุด นะครับต้องระวังอย่างมากอันนี้อันตรายมาก อีกพวกก็คือทำให้เกิดการอักเสบที่โพรงมดลูกก็พบได้ทำให้ติดเชื้อรุนแรงในอุ้งเชิงกราน อาจจะต้องตัดมดลูกทิ้งก็มีดังนั้นช่องคลอดมันมีสมดุลของมันดีอยู่แล้ว เหมือนดังเช่นในลำไส้ใหญ่อะไรพวกนี้ถ้าเราไปทำให้เสียสมดุลทำให้เกิดความเจ็บป่วยตามมานะครับ มากกว่าที่เราคิด เพราะฉะนั้นห้ามใช้น้ำยาใดๆไปสวนล้างช่องคลอด นะครับ ให้ใช้น้ำเปล่าน้ำสะอาดก็พอ นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ